หก ซีรีส์จีนโรแมนติกแนวปัจจุบันปี สองพันยี่สิบหก ที่สื่อจีนแนะนำว่าห้ามพลาด จะมีเรื่องอะไรกันบ้างไปดูกันค่ะ หนึ่ง เจ๋อเย่เลี่ยง When I Meet the Moon ได้พระนางอย่างหลินอีและหลู่อี้เสี่ยว เรื่องนี้น่าดูมากค่ะ รอชมเลยทางไอฉียี่ สอง ซีรีส์เรื่องเหยาเหยียน เปล่งประกายอาซิ่ง โอ้โห เรื่องนี้มาพร้อมดราม่ารอบด้านเลยค่ะ แสดงนำโดยกวนเสี่ยวถง นักแสดงหญิงฝีมือจัดจ้าน ผู้เคยคว้ารางวัลไปวี่หลาน ร่วมกับหลี่อินรุ่ยดาวรุ่งจากดาราจากรักลำนำใจ รอชมเลยค่ะ ทางยูคู่สามเรื่อง Irrepressible เนื้อเรื่องวัยทำงาน ได้นางเอกเคมีดีอย่างเจ้าจินไม้ในบทสุยฉือ ประกบคู่พระเอกเว่ยต้าชวิน รอชมทางยูคู่ เรื่องที่ สี่ Love Has Fireworks โอ้โห ติดหลายโพลเลยค่ะ แต่ก็ยังไม่มาสักที ดังประกายส่องหัวใจ นำแสดงโดยฐานเจี้ยนซื่อกับคนสวยหวังชูหรัน เรื่องราวความรักวัยทำงานรอออนแอร์ทาง วี ที วี ในช่องมีทำคลิปเรื่องย่อไว้ให้เราด้วยนะคะ เรื่องที่ ห้า You Are My Faithful Love ก็คือความสุขที่มาช้า เว่ยเจ๋อหมิงประกบคู่เจิ้งเหอหุยจือรอดูทาง Mango ที วี และปิดท้ายด้วย Never Ending Summer บอกเล่าเรื่องราวสมัยมัธยมที่แยกจากกันไป สู่การพบกันอีกครั้งในที่ทำงาน แสดงโดยนางเอกสุดน่ารักเปาซ่างเอินและพระเอกงานดีไม่แพ้กันโจวเควออุยรอดูทาง Mango ที วี ค่ะ คอมเมนต์ไว้เลยเรื่องไหนที่คุณรออยากให้ออกอากาศเร็วๆนี้ เดี๋ยวมารีวิวให้ฟัง ฝากกดติดตามเพื่อไม่พลาดเรื่องราวดีๆ กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันกินเที่ยวตามใจนั้นขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย